สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะครับอย่างน้อยทุกวันพี่น้องครับเราคงไม่ลืมในการที่จะใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้า รายการ Holy Zone ทุกรายการเราเตือนเรื่องนี้เป็นประจำพี่น้องครับเพื่อหวังใจว่าพี่น้องคริสเตียนไทยทุกคนพี่น้องครับจะให้เกียรติพระวจนะพระเจ้าจะเป็นคนที่รักในการอ่านพระคัมภีร์รักในการอธิษฐานรักในการประกาศแล้วก็เป็นพยานพี่น้องครับถ้าเป็นพยานไม่เป็นก็ต้องฝึกนะเพราะฉะนั้นผมอยากเห็นคริสเตียนรับการฝึกฝนเรื่องนี้นะศิษยาภิบาลเองนะครับต้องตระหนักในเรื่องนี้ในเมื่อพระเจ้าให้พี่น้องนะครับเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เขาเป็นคริสเตียนใหม่เป็นเหมือนเด็กฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นเราเองต้องวางพี่น้องครับระบบการดูแลฝ่ายวิญญาณจนให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นคนงานที่ใช้การได้ไม่ใช่สี่ปีก็แล้วห้าปีก็แล้วบางคนสิบปีพี่น้องครับให้ประกาศก็ไม่ได้ให้ให้นำอธิษฐานก็ไม่เป็นคริสตจักรต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะผู้นำนะศิษยาภิบาลหรือว่าคณะธรรมกิจนะก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ว่าทำไมเขารับเชื่อมาตั้งหลายเดือนตั้งหลายปีแต่ทำไมเขาไม่สามารถที่จะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าได้เพราะฉะนั้นการเตรียมทำให้เกิดเพื่อการรับใช้นั้นสำคัญมากพระคำพระเจ้าสำคัญมากพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เขาต้องมีพื้นฐานนะครับในการเรียนในการอ่านในการศึกษาพระคำพระเจ้านะอย่างถูกต้องชัดเจนและกล้าที่จะพูดถึงเรื่องพระเจ้าในทางที่ถูกต้องด้วยนั่นคือเรามีสมาชิกที่มีพลังมีมีพลังในการรับใช้พระเจ้าและจะเป็นตัวช่วยในการขยายอาณาจักรพระเจ้าและทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นเห็นไหมพี่น้องวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับก็อยากจะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องในพระธรรมสุภาษิตวันนี้เรามาถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้สามข้อด้วยกันพี่น้องครับข้อที่สองบอกว่า ทางของคนทุกทางก็ถูกต้องในสายตาของตนแต่พระเจ้าทรงชั่งใจเห็นไหมพี่น้องคือคนกับพระเจ้าจะแตกต่างกันพี่น้องครับคนนะครับก็พยายามคิดว่าสิ่งตัวเองคิดพูดและทำนั้นถูกต้องในความคิดของตัวเองในสายตาของตัวเองแต่อย่าลืมว่าพี่น้องครับพระเจ้าชั่งใจนะครับเพราะทุกอย่างนั้นต้องเป็นไปตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้วางแผนงานไม่ใช่เราพี่น้องครับเหมือนกันฮะสมมุติว่าเราเองพี่น้องครับต้องการแต่งงานเราอยากจะมีสามีหรืออยากจะมีภรรยาอยากมีคู่พระพรพี่น้องครับบางทีเรามองด้วยสายตาเราเองเราคิดตามความคิดของเราเองว่าคนนั้นใช่คนนี้ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องครับเราต้องอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องครับขอพระเจ้าจัดเตรียมคู่พระพรนะฮะให้กับเราด้วยเราต้องให้พระเจ้านะครับเป็นผู้จัดเตรียมให้กับเราพี่น้องครับแต่ถ้าเรามองด้วยสายตาเราเองว่าใช่แน่นอนคนนี้แหละเพราะฉะนั้นเหมือนกับอธิษฐานนะ บังคับนะครับให้พระเจ้ายอมรับในความคิดของเราว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราชอบนั้นพระเจ้าต้องชอบเหมือนกับที่เราชอบด้วยไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องทุกอย่างพี่น้องครับเราขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าจะดีกว่าเหมือนผมเองเช่นเช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเองก็ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับจนทั้งเหมือนกับขอหมายสำคัญนะครับในสิ่งที่จะพูดนะครับกับเนี่ยคุณหน่อยก่อนจะแต่งงานนะครับผมมีคำถามเป็นคำถามที่จะพูดกับเขานะครับดูว่าเขาตอบสนองอย่างไรจากนั้นก็กลับอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ขออยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับผมเคยอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าบิดาถ้าหญิงผู้นี้ไม่ใช่เป็นคู่พระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับลูกก็ขอให้ผ่านไปขอให้เลื่อนผ่านไปเห็นไหมผมพูดแบบนี้อธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าพี่น้องครับเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจเช่นเดียวกันพี่น้องครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำพี่น้องครับจะในเรื่องของพันธกิจธุรกิจนะอื่นๆอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับอย่าลืมว่า พระเจ้าทรงชั่งใจ ว่าสิ่งที่เราคิดเราทำนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เกียรติพระเจ้าหรือเรากำลังนะแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองพี่น้องครับต้องการตอบสนองเนื้อหนังตัวเองและพยายามอธิษฐานกับพระเจ้าอย่าลืมว่าพระเจ้าทอดพระเนตรถึงจิตใจนะครับพี่น้องคนอื่นอาจจะไม่รู้ดูไม่ออกแต่อย่าลืมว่าพระเจ้าดูออกว่าสิ่งที่เราคิดเราทำนั้นเราทำเพื่ออะไรวันนี้จึงอยากหนุนใจและตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องครับพี่น้องครับดูอีกข้อหนึ่งนะฮะ ในข้อที่ห้า แผนงานของคนขยันขันแข็งนำสู่ความอุดมแน่นอนแต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้นนะพี่น้องครับก็เป็นสองด้านอีกด้านหนึ่งพี่น้องครับที่มองเห็นได้ชัดนะครับแน่นอนพี่น้องครับเราก็รู้สึกชื่นชมยินดีนะครับกับทุกคนที่ขยันขันแข็งนะครับในการทำงานพี่น้องครับเพื่ออะไรครับเพื่อสิ่งที่เขาทำนั้นประสบความสำเร็จแต่ถ้าว่าสิ่งที่เขาทำนั้นขยันขันแข็งด้วยใจที่เร่งร้อนพี่น้องครับโอกาสที่จะพังนะหรือมีปัญหาตามมาก็มีแน่นอน นะยกตัวอย่างเช่นนะสมมุตินะฮะอย่างเงี้ยเราต้องประกอบรถยนต์คันหนึ่งพี่น้องครับเราก็ต้องว่าไปตามสเปคของรถถูกไหมพี่น้องแม้แต่โอ้พี่น้องครับผมเป็นช่างยนต์มาก่อนแม้แต่น็อตหนึ่งตัวที่ต้องขันนะครับฝาสูบมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามาตรฐานของมันว่าต้องขันกี่ปอนด์กี่ปอนด์น็อตแต่ละตัวพี่น้องครับ อุปกรณ์ต่างๆเมื่อประกอบเสร็จแล้วพี่น้องครับจะต้องสามารถสตาร์ทแล้วก็ใช้งานได้แต่ถ้าหากเราไม่ทำตามสเปคเร่งร้อนรีบให้มันเสร็จพี่น้องครับสุดท้ายลืมนั่นบ้างลืมนี่บ้างพี่น้องครับ มีปัญหาตามมาเช่นเดียวกันชีวิตคริสเตียนพี่น้องครับอย่าเร่งร้อน เราขออยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าแน่นอนพี่น้องครับทุกคนต้องเติบโตแน่นอนกับพระเจ้าแต่พระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ในหลายสถานการณ์พี่น้องครับหลายคนพี่น้องครับเรารู้ว่าทำไมเขาโตช้าแต่พี่น้องครับพระเจ้ามีวิธีของพระองค์เองเพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งร้อนในการที่ประกาศด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราจัดงานประกาศใช่ครับเราอยากเห็นทุกคนนะฮะที่เราเชิญมาเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนี้เลยหรือวันนี้เราเจอใครเราพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เราเล่าคำพยานของเราแล้วเราอยากเขารับเชื่อวันนี้พยายามคาดคั้นเขาท้าทายเขาหนุนใจเขาพยายามดึงเขามาเป็นคริสเตียนอย่าไปเร่งรีบขนาดนั้นพี่น้องครับ เราทำในส่วนที่เราทำ ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งเราทำส่วนที่เหลือพี่น้องครับมอบไปกับพระเจ้าผมเองไม่เคยเร่งร้อนในการประกาศพี่น้องครับผมเจอใครพี่น้องครับเยอะแยะมากมายพี่น้องครับผมเล่าคำพยานชีวิตของผมผมเล่าถึงมากิจของพระเจ้านะพูดถึงแผนงานแห่งความรอดของพระเจ้าผมพูดไปคุยไปหนุนใจไปพี่น้องครับแต่ผมอธิษฐานกับพระเจ้าหากเป็นพระประสงค์พระเจ้าชายผู้นี้หญิงผู้นี้นะที่เขาจะรับความรอดก็ขอการจัดเตรียมให้กับลูกด้วยที่ลูกจะได้มีโอกาสประกาศกับเขาหนุนใจเขาท้าทายเขาพระเจ้าเป็นบิดาคือทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับอย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่กับเราพี่น้องครับเพราะนั้นอย่าไปเร่งร้อนอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเป็นการดีที่สุดพี่น้องครับอย่าไปนำหน้าพระเจ้าแต่ขอให้พระเจ้านำหน้าเราพี่น้องครับหลายคนไปนำหน้าพระเจ้าและเข้าข่ายว่าเร่งร้อนก็นำมาสู่ความขัดสนสุดท้ายเลยมีปัญหาตามมาเพราะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อพระเจ้านะครับเป็นผู้ทรงนำก็ขอพระเจ้านำเราทุกวันเหมือนที่อิสราเอลใช่ไหมครับเขาจะไม่เคลื่อนนะครับไม่เก็บเต็นท์ย้ายถ้าพระเจ้านะครับหรือเสาเมฆเสาเพลิงนั้นไม่ย้ายพี่น้องครับถ้าพระเจ้ายังอยู่ <laughs> สถิตอยู่ที่นั่นเขาก็จะอยู่ที่นั่นแต่เมื่อพระเจ้าเริ่มเคลื่อนเขาถึงจะเคลื่อนเหมือนดาวิดบอกแล้วครับถ้าพระเจ้าไม่นำออกสู่สงครามนะครับเขาจะไม่ออกเหมือนกันเขาไม่รีบร้อนถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะได้เปรียบแต่ต้องรอพระเจ้าบัดนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับการงานทุกอย่างพี่น้องครับรอคอยพระเจ้ารอการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าหลายคนเร่งร้อนพี่น้องครับสุดท้ายก็อย่างที่บอกไว้พระเจ้าบอกไว้แล้วครับ อย่าเป็นหนี้อะไรใครหลายคนก็เป็นหนี้สุดท้ายปัญหาตามมาทีครับพี่น้องพอถึงดีลที่เขาต้องเก็บเงินเราบางครั้งไม่มีเงินที่ให้เขาพี่น้องครับก็เครียดเห็นไหมพี่น้องเพราะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องครับ ขอให้อยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับผมเชื่อครับว่าถ้าเรารอคอยจัดการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าและงานที่จะทำนั้นเป็นงานที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราทำจริงๆพี่น้องครับรับรองว่าไม่มีหนี้สินเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าไม่พระประสงค์ให้ลูกพระองค์ต้องเป็นหนี้สินนะเพราะพระเจ้าต้องการเราทุกคนเป็นชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาเพราะผมเองก็ขอบคุณพระเจ้าเป็นครับโดยส่วนตัวนะฮะผมเองก็ไม่ต้องการสร้างหนี้ขอทุกอย่างนั้นเป็นไปตามการทรงนำและอยู่ในการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าเพราะหนี้เดียวที่ผมต้องชดใช้ตัวนี้ก็คือหนี้แห่งความรักเล็งถึงนะครับการประกาศและเป็นพยานพี่น้องครับเพราะว่าถ้าเรารักเขารักคนไทยรักพี่น้องในครอบครัวรักเพื่อนบ้านพี่น้องครับเราต้องหาโอกาสในการที่ประกาศและเป็นพยานเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์เป็นพยานชีวิตของเราพระบิดาบอกว่าต้องฉวยโอกาสพี่น้องครับขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสและพี่น้องครับเช่นเดียวกันวันนี้สิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือตอบสนองต่อพระประสงค์พระเจ้าในด้านอื่นเราขอพระเจ้าทรงนำเราพี่น้องครับการงานทุกอย่างที่เราทำนั้นเราก็ทำตามปกตินะครับเรามีความสัตย์ซื่อในหน้าที่การงานที่เราทำก็ขอพระเจ้าอวยพรการงานทุกอย่างแต่อย่าลืมพี่น้องครับอย่าไปเร่งร้อนนะครับอย่าไปบูมบามใจร้อนในการตัดสินใจและมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะฮะมันไม่ตรงตามความคิดของเราที่จะเป็นตรงนั้นแหละครับพี่น้องความขัดสนหรือปัญหานั่นเองก็จะตามมานะครับอีกข้อหนึ่งพี่น้องครับสุดท้ายด้วยกัน นะสุดท้ายด้วยกันในข้อที่ยี่สิบสาม บุคคลที่รักษาปากและลิ้นของตนก็รักษาตัวเขาเองให้พ้นความลำบากพี่น้องครับปากและลิ้นพี่น้องครับต้องระมัดระวังนะฮะมีการตักเตือนใช่ไหมครับมีการพูดว่าระวังอดีปากต้องระวังพี่น้องครับเพราะหากพูดผิดไปแล้วผิดพลาดไปแล้วต้องรับผิดชอบเหมือนที่พระเจ้าบอกแล้วครับมนุษย์ต้องรับผิดชอบคำพูดที่ไร้สาระทุกคำที่ออกมาจากปาก พี่น้องเคยเคยเคยแล้ว เคยคิดเรื่องนี้ไหมพี่น้องว่าแต่ละวันนี้เราเราเผลอพูดไปกี่คำ และเราอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนแล้วก็พูดกันสนุกปากทีเดียวและเราเองก็พูดตามเขาไปด้วยพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าจุดยืนของเราคือเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนของพระเจ้าพี่น้องครับใช่ครับเราอยู่กับคนมากมายที่ไม่รู้จักพระเจ้ายังปฏิเสธเรื่องพระเยซูคริสต์แต่เราพี่น้องครับอย่าไปเขาเรียกพวกมากลากไปนะฮะเราต้องมีจุดยืนชัดเจนในเรื่อง นะคำสั่งของพระเจ้าหรือกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับขอพระเจ้าเจิมปากเราไว้ขอทุกๆคำที่เราพูดไปนั้นอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้า จำได้ไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าให้เรา ขอพระเจ้านะครับประทานยามาเฝ้าไว้ที่ริมฝีปากของเราถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบพูดนะครับในสิ่งที่ไร้สาระพี่น้องครับเคยชินนะครับเราพูดมาตลอดพี่น้องครับในครอบครัวเราก็พูดแบบนี้กับเพื่อนฝูงเราก็พูดแบบนี้แต่อย่าลืมว่าปากนี้เราใช้ในการอธิษฐานปากนี้เราใช้ในการนมัสการไม่ใช่เหรอครับพี่น้องและทำไมใช้ปากนี้ในทำทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะฉะนั้นวางมือที่ปากถ้าพี่น้องมีปัญหาเรื่องปากกับการใช้คำพูดผมเองบางครั้งพี่น้องครับก็อธิษฐานขอต่อพระเจ้าเพราะผมเองต้องพูดต้องสอนต้องเทศนาพี่น้องครับขอต่อพระเจ้าพระบิดาขอให้ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของลูกนั้นเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาถึงบางครั้งที่ผมเองจะต้องแบบเขาเรียกว่าว่ากล่าวตักเตือนผมเองต้องขอต่อพระเจ้าเหมือนกันพี่น้องครับหนึ่งขอให้ผมผมมีใจกล้าในการที่ว่ากล่าวตักเตือนขอทุกถ้อยคำนั้นเป็นการตักเตือนมาจากฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเราไม่ได้เตือนเขาด้วยด้วยตัวเราเองแต่เราขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในการว่ากล่าวตักเตือนพี่น้องครับนี่แหละฮะวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ระมัดระวังในการใช้คำพูดโดยเฉพาะยิ่งการพูดถึงพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องพูดถึงพระเจ้าในทางที่ถูกต้องสังเกตไหมครับเพื่อนเพื่อนของโยบนะฮะลำบากครับพี่น้องสุดท้ายไปนะครับพระเจ้าไม่รับของถวายเห็นไหมพี่น้องพระเจ้าไม่พอพระทัยพระองค์ฟังทุกคำที่เขาพูดถึงพระองค์และพูดถึงในทางที่ไม่ถูกต้องอีกวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับจะคิดจะพูดจะทำอะไรแต่พี่น้องครับขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าอย่ารีบเร่งอย่ารีบร้อนพี่น้องครับเดี๋ยวจะขัดสนพี่น้องครับเข้าใจไหมคำว่าขัดสนคือปัญหาก็จะตามมา วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องตั้งแต่ข้อแรกที่อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราทั้งหลายทุกคนต้องนะครับระมัดระวังพี่น้องครับอย่ามองด้วยสายตาตัวเองและประเมินทุกอย่างและคิดว่าใช่นะฮะอย่าลืมว่าพระเจ้าต่างหากเป็นผู้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่เรานะครับและแผนงานที่เราวางไว้ทุกอย่างใช่ครับเป็นแผนงานที่ดีถ้าเรามอบแผนงานนั้นไว้ในการสถาปนาที่มาจากพระเจ้าเมื่อมอบไปแล้วพี่น้องครับก็อย่าใจร้อนนะครับค่อยๆเป็นไปตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเตือนในฮาบากุชัดเจนไหมครับว่านิมิตนั้น เป็นจริงแน่นอนแต่ต้องรอสักหน่อย เช่นเดียวกันครับในหลายสถานการณ์หลายคนไม่รอพระเจ้าหลายคนบูมบามใจร้อนเป็นคริสเตียนใจร้อนฝ่ายวิญญาณและไม่รอคอยพระเจ้าสุดท้ายปัญหาก็ตามมาอีกเหมือนกันสุดท้ายของสุดท้ายพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ในพระธรรมนะบทที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องครับระมัดระวังเรื่องปากและลิ้นของเราไว้พี่น้องครับขอพระเจ้าได้รับเกียรติทุกคำที่เราพูดนะทุกครั้งที่เราพูดถึงพระเจ้าก็พูดในทางถูกต้องทุกครั้งที่เราชูใจหนุนใจผู้อื่นก็แล้วแต่หรือแม้แต่ทุกครั้งที่เรามีโอกาสที่จะ ว่ากล่าวและตักเตือนผู้อื่นก็ขอทุกอย่างนั้นอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าให้เป็นการรับรองที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าดีที่สุดพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเอาละพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ